เฮ้ย ยังอยากเที่ยวอยู่เลย ทำงานเหนื่อยจะแย่แล้ว ไม่ต้องโวยวายและไม่ต้องเสียดายไปค่ะ เพราะเรามีตัวช่วยให้การพักผ่อนที่บ้านของคุณนั้น เป็นเหมือนการพักผ่อนที่โรงแรมได้ ด้วยที่นอนรุ่นนี้เลยค่ะ ที่นอนรุ่น Excellent 550 จาก Eastman House เป็นที่นอนหลับสบายสไตล์โรงแรม มีสัมผัสที่นุ่ม แต่ไม่ยวบจนเสียรูปทรง ใครที่ชอบนอนที่นอนนุ่มๆ และต้องการจะขอพักผ่อนสไตล์โรงแรม ต้องเป็นที่นอนรุ่นนี้เลยค่ะ สามารถพักผ่อนหย่อนกายได้สบาย ด้วยการเพิ่มการรองรับสรีระด้วยยางพารา Eco Friendly Latex ยางพาราฉีกขึ้นรูปลิขสิทธิ์เฉพาะจาก USA เพิ่มการนอนหลับสบายขั้นสุดด้วย Independent Spring System ลดการสั่นสะเทือนจากการพลิกตัว ไม่รบกวนการพักผ่อนแน่นอน เสริมขอบโฟม Life Aid ช่วยป้องกันการล้มตัวของสปริง และทำให้สามารถพับได้ สะดวกต่อการขนย้าย ไม่ว่าจะบันไดแคบหรือลิฟต์แคบ ประตูแคบๆก็สบาย ซื้อครั้งเดียวพักผ่อนได้ไปยาวๆ เพราะรับประกันคุณภาพ 12 ปี ด้วยความหนากำลังดี 10 นิ้ว สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 064-416-6235 หรือ Facebook Eastman House Thailand